ที่อยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะก็คือนางสาวฉัตรวดีอมรพัฒน์หรือโลสซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเร่งรัดสืบสวนสอบสวนค่ะ พลตำรวจเอกวัชรพลบอกว่าข่าวลือที่ว่าโกติกับตั้งอาชีวะหนีออกนอกประเทศไปแล้วยังต้องขอตรวจสอบก่อนถ้าพบว่าหนีออกนอกประเทศไปแล้วจริงชัดเจนขึ้นมาจริงก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนประสานขอความร่วมมือกับประเทศที่หนีไปนะคะก็บอกว่าขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ได้สอบสวนเรื่องนี้ก่อนส่วนกลุ่มคดีอุกชะกัน คนร้ายใช้อาวุธสงครามและวัตถุระเบิดจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตทั้งเหตุยิงนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงเหตุการณ์ปะทะที่ดินแดงรวมไปถึงคดีระเบิดเวทีการชุมนุมของกปปส.ที่จังหวัดตราดที่คนร้ายใช้อาวุธสงครามยิงถล่มเวทีปราศัยคืบหน้า พลตำรวจเอกอังสนานนท์รองผบ.ตร.นะคะบอกว่าตอนนี้สามารถระบุตัวผู้ร่วมกระทำความผิดได้ทั้งหมด 9 คนค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการในการออกหมายจับบอกว่าจะพยายามเร่งรัดอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทุกคดีคลี่คลายลงโดยเร็ว
โดยเฉพาะกรณีเรื่องของหมิ่นสถาบันเบื้องสูงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าพบเบาะแสหรือว่าพบรายงานว่าทางคนร้ายมีการหลบหนีไปนอกประเทศก็พร้อมที่จะมีการดำเนินการเพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนด้วยนะครับ พาไปต่อเรื่องของการจ่ายเงินในโครงการรับจำนำข้าวกันบ้างคุณผู้ชมครับวันนี้